สวัสดีครับ วิถีเกษตรวันนี้ก็จะพาไปชมวิธีการถอนกล้านะครับ จากที่ได้ลงคลิป วิธีเกษตรไปคลิปแรก EP แรก EP นี้ก็จะพาไปชมการถอนกล้านะครับ เพื่อที่จะเอาไป ดำตรงที่ข้าวไม่ออกนะครับ ข้าวไม่งอกนะครับ วันนี้เราก็ได้คนงานมา2คนนะครับ มาถอนกล้านะครับ หลังจากที่ได้ขับรถออกจากบ้านมาก็ ห่างจาก แปลงกล้าก็ประมาณ2กิโลครับ อันนี้เราก็ ชมบรรยากาศ จะครึ้มๆนะครับ แดดไม่ออกนะครับ วันนี้ก็ ดีครับ ฝน เหมือนจะตกครับ อันนี้ก็ระหว่างทางนะครับ ก็จะ ครับช่างต้อก็ได้เดินทางมาถึงแปลงกล้าแล้วนะครับ ที่เห็นถอนอยู่นั้นก็คือ ตาทองหลางกับยายไก่นะครับ ขั้นตอนแรกก็ เดี๋ยวจะพาไปชมครับ ตอนนี้ ก็ถอนไปได้เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปถอนช่วยเหมือนกันนะครับ แต่ขอถ่ายคลิปก่อนนะครับ กล้าแปลงนี้ ช่างต้อได้ซื้อไว้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้ ทำไว้ตั้งแต่แรก เพราะว่าตอนแรกช่างต้อหว่านแล้วมันไม่ออก ข้าวไม่งอกก็เลย ไม่ได้ ตกกล้าไว้นะครับ อันนี้ก็มาซื้อเอานะครับ เพื่อที่จะไป ซ้ำ ข้าวนะครับ ขั้นตอนก็ถอดตาม ในคลิปนี่แหละครับ โอ้ อันนี้หันมาพี้เนี่ย มื้อนี้สิเอาจักจุก <laughs> มื้อนี้สิเอาจักจุกครับ
เอาจัก 50 จุก
50 จุก ป้า มื้อนี้เอาจักจุก มื้อนี้เอาจุกครับ มื้อนี้เอาจักจุก ฮะ 40 โอ้ ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า จุกหนึ่งก็คือ 4 มัดนะครับ จะเป็นจุกหนึ่งที่เรียกว่าจุก 4 มัดจะเอามารวมกันแล้วก็จะเป็นจุกหนึ่งนะครับ อยู่ทางโน้นไหม กล้าทางโน้นครับ เดี๋ยวสูบน้ำลกครับ อย่าตีมาทางพี้เด้อ <laughs> ตี สูบน้ำใช่ครับ วันนี้ตาทองล้างกับยายไก่ก็ว่าจะถอนให้ได้ 50 จุกนะครับ ก็ประมาณ 200 มัดนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ
เจ้าสิไปเตะหยังแป๊กแป๊กหลายเทื่อ เขาบอกว่าลุกคือข่อยนี่ โอ้ย มันจังไว เดี๋ยวมันคือข่อยถ่ายบอกจะไว นี่คือข่อยนี่ ไหนล่ะคน เจ้าสิไปดูเตะแล้วแป๊ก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  โอ้ย
ต้องเปิดน้ำใส่นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่โนนนะครับ ที่ไม่ใช่ที่นาครับ ต้องเปิดน้ำใส่ เพื่อที่จะถอนง่ายนะครับ หลังจากถอนเสร็จก็เรียกว่าเตะกล้านะครับ เตะแบบนี้นะครับ ต้องใช้เทคนิคนะครับ เดี๋ยวคอกล้าจะหักนะครับ แล้วไปดำมันก็จะไม่ติดนะครับ แล้วแต่สเต็ปใครสเต็ปมันนะครับ
ลากงามแฮง
หลังจากนั้นก็ คลุกให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ มัดนะครับ ใช้ ตอกมัดนะครับ อันนี้เขาเรียกตอก ทำจากไม้ไผ่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาเอิ้นตอกมัดกล้า
โอ้ยไปดูเตะแล้วแต๊ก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 โอ้ย
ไปไกล
นะ
สูบ่สูบ่เอาไหมเอาไหม สูบ่ยังเงยหน้าขึ้นมาเถอะ เอาจักจุกมื้อนี้
มื้อนี้บ่เอา30จุก
มึงจะเอาหน่อยเด้
เอามันเมื่อย
จังซี่จังซี่
30จุกมื้อนี้ มันรกหญ้า
สูบ่สูบ่
สู้
อี ป้าสูบ่ป้า มื้อนี้บรรยากาศดีแดดบ่ออก แดดบ่ออก ครับหลังจากที่ได้ใช้เวลาถอนกล้า มานานพอสมควรก็จะได้แบบนี้นะครับ เป็นมัดเยอะเลยนะครับ เกือบ200 กว่านะครับ ก็จะไปทำแบบนี้นะครับ มัดเป็นจุก เพื่อที่จะเอากล้าเป็นจุกนี้เอาไป ทำอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ รวมกล้านะครับ รวมกล้าก็จะอัด ขนขึ้นรถแบบนี้แล้วก็จะอัดรากเข้าไปนะครับ เพื่อจะให้ รากแข็งแรงนะครับ จะเอาไว้คืนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอาไปดำพรุ่งนี้นะครับ ครับก็ขออธิบายการรวมกล้าหน่อยนะครับ ถ้าไม่เอากล้ามารวม เอาไปดำเลย กล้าจะ ไม่แข็งแรงนะครับ การรวมกล้าก็จะทำให้รากกล้าแข็งแรง คอกล้าแข็งแรงนะครับ เวลาเอาไปดำก็จะทำให้ ข้าวติดเร็วนะครับ สมัยก่อนก็นิยม รวมกล้ากันแบบ ในตากล้าครับ รวมในแปลงนั่นแหละครับ แต่สมัยนี้ก็ผมก็ใช้วิธี รวมบนรถนี่แหละครับ พรุ่งนี้เช้าก็จะขับรถออกไปแล้วก็เอาไปดำเลยนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพราะว่ากล้ามันไม่ได้อยู่ที่ นานะครับ เพราะว่ามันอยู่อีกที่หนึ่งเราก็ต้องใช้วิธีแบบนี้ครับ ก็เปิดน้ำใส่นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเอาไปดำนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพวกเราให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ